เนี่ยนะ
เออ ถ้าคนที่ถ่ายทำนี่ถ้าอยากซื้อไปซื้อก่อนแล้วค่อยออกนะ
ครับ
เอาทำไมล่ะพ่อ
มันอั้นไง
มันอั้น
ซื้อไม่ได้ไง
โอ้มันซื้อไม่ได้
โอ้
ป๊าด
เลขพ่อมันดังมาค่ะ
แค่ได้ยินชื่อนี่ก็อั้นไว้เลย
ถูก ใช่
ยังไม่เห็นตัวเลขก็อั้นเลย
อั้นเลย
โอ้โห
ถ้าชื่อนี้ใช่ไหมพ่อชื่ออะไรนะ
พ่อทำฝันแม่น
นั่นโอ้โห
พ่อทำฝันแม่นนะครับชุด
เออ
อั้นเลย
เดียว
เออ
คำเตือนช่องนี้เป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการเล่นการพนันทุกชนิด
ครับพ่อครับสวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีครับผม
อันนี้พ่ออะไรครับผม
เพราะพรไพศาล
พ่อพรนะครับ
พ่อพรไพศาลเนาะ
เจอกันโดยบังเอิญ
เป็นยังไง บอกเลขแม่นบอกพ่อหรือว่ายังไงครับ
เขาตั้งฉายาให้ว่า ชื่อเล่นชื่อถ้ำเนาะ
ครับ
เขาเอิ้นพ่อถ้ำฝันแม่น
โว้
พ่อทำฝันแม่น
ถูก
ฉายา
สิให้เพิ่นตั้งฉายาให้
เออ
คันความฝันสิเล่าความฝัน แล้วก็ ให้เป็นหวย
ครับ
ส่วนมากเขาเจ้าสิถูกในความฝัน
ถูกในความฝัน
ถูกบ่แม่นเลขบ่แม่นหวยแบบเฮาเขียนหรือเซียนหรือเก่ง
สูตรเลขสูตรไม่ใช่เลขสูตร
สูตรเลขสูตรบ่แม่นเลขสูตรเนาะ
เป็นเลขฝันนะพ่อเนาะ
ใช่ไม่ใช่เลขสูตรนะเอาทั้งไทยทั้งอีสาน
ครับ
รวมๆไปเนาะ นะไม่ใช่เลขสูตรนะ
หูยินข่าวว่าถือจนสร้างวัดบ่
ก็นี่แหละครับที่เห็น นะที่สร้าง ก็เป็นเลข ที่ฝัน ฝันจนได้สร้างวัดนะครับ
โอ
โอ้
้
ฝันจะได้สร้างวัด
ได้ตั้งนะ
ครับ
ไม่ใช่สร้างวัดที่มีอยู่แล้วเราสร้างในป่าจนเป็นวัดนะ เราตั้งวัดใหม่เลย
โอ้โห
ยังเป็นที่พักสงฆ์อยู่
ครับ
นะ
บอกเลขแม่นนี่บอกพ่อ
ก็ถูก
บอกเลขถูกจนได้ตั้งวัด
เราไม่เรียกร้องอะไรจากใครนะ
ครับ
แล้ว คนที่ได้เขาจะมาให้เอง
คนที่ได้เขาจะมาให้เอง
ถูกแล้วเขาก็ติดตาม
พ่อทำฝันแม่น
ถูกติดตามพ่อทำฝันแม่น
โอ้
แล้วก็ ตอนนั้นที่ให้ยังไม่ได้บวชนะ
ครับ
พอไปบวชแล้วไปจำพรรษาอยู่ หลายวัด ก็เลย เลิก
ครับ
ไม่ได้ให้หวย
ครับ
ตอนนั้นเป็นฆราวาส ก็ให้ แล้วก็เอาเงินมาสร้างนี่แหละ อย่างที่เห็นนี่นะ
ก็เลยเพิ่งกลับมาปล่อยใหม่ใช่ไหมพ่อนี่
ใช่ก็ลาสิกขา
ครับเอาที่พ่อบอกว่าเมื่อกี้ให้ไปจนเขาได้ซื้อบ้านออกรถนี่จริงไหมครับพ่อ
จริง
อู้
นี่จริง อันนี้เรื่องจริง เขาก็เคยพูดให้เราฟังแต่เราไม่เคยไปทวงอะไรจากใครนะ
ครับ ครับ
เราให้ด้วยความบริสุทธิ์ใจเราไม่หวังอะไรตอบแทนทั้งนั้น
ครับ อืม
แล้วแต่ศรัทธาที่จะให้เรา
ครับ
หรือเป็นการบูชา ครูบาอาจารย์ นะเพราะเราไม่ใช่คนหาเงิน
เพราะ
ไม่ใช่คนทำ
แสดงว่าที่เรานั่งอยู่นี่เป็นที่ของพ่อใช่ไหมครับนี่
เป็นที่ของหลวงนาเขา
หลวงน้าเป็นญาติกันอย่างนี้แหละครับ
เป็นญาติกัน
อืมจนได้สร้างวัดเนาะพ่อเนาะ
ก็ได้สร้างวัด
งวดนี้พ่อฝันหรือยังครับ
งวดนี้ก็มีฝัน แต่ยังไม่เน้นให้เป็นเรื่องหวย
ครับ
แต่ความร่ำรวย รับรองมีโอกาสทุกคนนะ ต้องติดตาม
อืมสาธุ
อืม
ต้องติดตามนะ
ครับ
เพราะพ่อกลับมาใหม่ นะหลังจากลาสิกขาจากเป็นพระ
ครับ
เป็นผู้ที่ทำ เกี่ยวกับ ดวงชะตา ผูกแขน หรือบูชาโชค
ครับ
เป็นงานของพระพราหมณ์ นะต่อชะตานะสะเดาะเคราะห์พวกนี้
ครับ
ทำ อยู่ในวัดป่าจอมศรี นะ
แล้วงวดนี้พ่อฝันว่ายังไงครับผม
งวดนี้พ่อฝันนะความฝันในงวดนี้มีเด็ก
เล่าให้ฟังหน่อยครับ
กับผู้หญิง เป็นจำนวนมาก นะ
เด็กกับผู้หญิง
ใช่ แต่พ่อเคยตั้งเอาไว้นะ เด็กนี่เป็นหนึ่ง
ครับ
เด็กคือความบริสุทธิ์นะ
ครับ
เด็กนี่เป็นความบริสุทธิ์เลยคือเป็นหนึ่ง
ครับ
ยังไม่มีอะไรจะปน ผู้หญิงนี่นามสี่นะ
ครับ
พ่อเคยฝันแบบนี้
เป็น
มันเคยออกมันเคยออกตัวใดล่ะพ่อคันฝันแนวนี้
เกี่ยวกับอย่างนี้ ก็1กับ4อ่ะ
14อืม14งามอยู่
ตัวเดียวเลยเหรอครับ 14 ตัว
ใช่เพราะไม่เคยให้มากนะ
อ๋อ
3ตัวก็3ตัว
ครับ
2ตัวก็แค่2ตัวตัวเดียวก็ตัวเดียวก็ไปวิ่งเอา
อ๋อ ครับ
มันได้แค่นั้นก็ได้แค่นั้น
ครับ แล้วมี 3 ตัวไหมครับผม งวดนี้
3ตัวไม่มี
ไม่มี อ๋อ มี 2 ตัว
มีแค่นี้เอง
รุ่น
14
มี1กับ 4
ชุดเดียว
14หางเดียว
14 หางเดียวเม็ดเดียวเลย
หางเดียวเม็ดเดียว
โอ้ไม่หลายหางเนาะ
ที่เขาทำเขาถ่ายเขาจะรู้เลย เขาจึงเรียกว่าพ่อทำฝันแม่นไง
คู่เดียว
โอ้ครับผม
ครับ
แล้วก็บอกแค่นี้จบ
บอกแค่นี้โอ้
จบเลย
คักเนาะ
14ตัวเดียว
แสดงว่าคนที่ติดตามพ่อทำฝันแม่นนี่คือเขาได้โชคได้ลาภตลอดไหมครับ
ก็ใช่
ถ้าเกิดเอ่ยชื่อนี้ไปนี่คนเขารู้จักกันหมดเลยใช่ไหมพ่อ
รู้เลย ก็จนถึงได้สร้างวัดสร้างศาลาสร้างโบสถ์เยอะนะพ่อสร้างไว้เยอะ
โอ้
ก็เนี่ยแหละ
สมัยก่อนนี่พ่อเป็นบวชใช่ไหม
ใช่เป็น
เลยให้เลขนี่เป๊ะเป๊ะเป๊ะเลย
บวชทั้งบวชทั้งเป็นพราหมณ์ทั้งเป็นพ่อของพ่อก็เป็นอุปัชฌาย์ไง
โอ้ ก็เลย
แล้วเป็นมายาวนานไง
มีเบอร์โทรติดต่อบ่ล่ะพ่อ
โทรกับหลวงพ่อนี้ได้เลย เพราะว่าโทรศัพท์ตอนนี้ มันเสีย
โอ้โทรศัพท์เสียยังบ่ทันเอาก็ได้ อืม หาโทรศัพท์ก่อนเนาะ
โทรศัพท์มีอยู่
ออกเป็นออกบ่พ่อ
ก็ตามมึง
อืม
ตามดูเลยนะครับผม
ตาม
14ตัวเดียวนะครับผม
แก่น
พ่อก็ได้เงินใส่เด้ พ่อก็มาสร้างนี่เด้
ในพ่อเล่าให้ฟังเนี่ยว่าเขาถูกจนได้ซื้อรถซื้อบ้านจริงไหมพ่อ
จริง
ฮะ
เคยไปทำ ไปสร้างวัดไปสร้างศาลาไปก่อตั้งวัดบรรทัดนะ
ครับ
วันนี้หวยออกเย็นนี้ฝันพรุ่งนี้เขียนห้อยไว้เลยนี่ตามนี่แบบอย่างนี้นะตามศาลา
ครับ
ออกบ่บัดนี้พ่อ
ออกมาแล้วพ่อ
ออกงวดต่อไปไง
โอ
งวดนั้นออกแล้วถูกแล้ว
้ ครับ
เออ
แล้วงวดต่อไปก็ออกบางทีก็7งวด8งวดติดต่อกัน
ต่องวดเลยติ
โอ้โห
โอ้โฮ
แต่หวยส่วนมากนี่ถ้า3ตัวมันจะออกสลับ
โอ้
แต่ถ้า2 ตัวนี่จะออกเป๊ะเลยนะ
ตัวสลับ
ครับ
โอ้
เพราะให้ได้ไม่มาก
ครับ เลยเป็นที่มาของพ่อทำฝันแม่น
ถูกต้อง
ป๊าดมาเจอตัวเป็นๆแล้ว
ก็ให้ แล
โอ้
้วซื้อง่ายนะ2 ตัวก็2ตัวจบ
ครับ
ใช่ไหมจะไปให้
ครับผม
โอ้จะขายนามาซื้อเลยหวย มันเยอะเกินบางทีก็ให้ไปเต็มหน้ากระดาษซื้อตัวไหนล่ะ
ครับ
อันนี้ก็ อย่างเงี้ยง่าย
พวกของพ่อในหางเดียวเลยนะพ่อเนาะ
หางเดียว
หางเดียวเลย
ป๊าด มีของพ่อนี่น้อยที่สุดเลยนี่
เอาเลขพ่อจะเป็นอย่างนี้ตลอดนะ
แม่นไหมพ่อแต่ละงวดละงวดนี่
แม่น แล้วพ่อไปนั่งนะไปนั่งที่วัดดอนตาลนะแค่นั่งสมาธินะ
ครับ ครับ
2 งวดติด
สองงวดติด
แต่ได้2ตัว
เออ
งวดละ2ตัว
อื
แล้วออกเน้นๆด้วยเต็มเต็ม
ม ครับ เต็มเต็มเลยนะพ่อเนาะ
เต็มเต็ม ไปถึงคำชะโนดนะ
ครับ
ตอนนั้นทำบุญคำชะโนดใช่ไหม
ครับ
บุญงานประจำปีพ่อก็ไปให้แล้วพ่อไปอยู่ในโบสถ์ไปรับเครื่องสังฆทานอะไรนะพุทธทานธรรมทานสังฆทานคือทำตรงนั้นหน้าที่ตรงนั้นแล้วก็ให้หวยนั้น
อืม ครับ เป๊ะ
ดูดวงนั้นออกตรงนั้น
โอ
ตั้งแต่วันนั้น้มาออก79เนี่ย
ครับ
79หรือ97นี่แหละ 2 ตัว
เป๊ะเลย
เป๊ะเลยในบุญนั้นเขาถูกกันซะแต่พ่อไม่ให้ที่อยู่ไม่ให้อะไรเลยนะ เพราะว่าไม่ไหว
ครับ
เขา
ป๊าดมาเจ
ไม่งั้นก็ตามกัน
อของแท้เลยตัวนี้นะพ่อเนาะ
ให้อย่างนั้น
เนาะ
เพราะว่าพ่อไม่หวังอะไร ไม่ได้หวังอะไร นะแต่อยากให้คนทุกคนนะ
ครับ ครับ
เมื่อมีโชคเราก็ทำโชคให้ตัวเองบ้าง
ครับ
นะทำบุญ
ครับ
ครับผม
ทำที่ไหนก็ได้
ใช่ครับ
นะและลึกหน่อย
ครับผม
นะเราได้เงินมา
ครับผม
ง่ายๆเราเสียไปก็มาก
ครับ
แต่ส่วนที่เราได้เราต้องทำ
ครับ
เพื่อต่อทุนต่อบุญให้กับตัวเอง
ครับ
ใช่ไหมงวดนะ7 งวด
บอกถูกติดกันนี่แหละครับพ่อ
ใช่ถูกติดกันเลย7 งวด
7 งวด
แล้วก็ข้ามไปแล้วก็ไปทีละงวด2 งวดคือบางทีก็เว้นไปงวด2 งวด3 งวดก็มาถูก
โอ้โหแต่ติดกันนี่คือ7
2-3 งวดก็ถูก
งวด
7 งวด
2 ตัวหรือ3 ตัวครับพ่อ
ทั้ง2 ตัวทั้ง3 ตัว พ่อเคยให้ครั้งหนึ่ง
ส่วนมากก็2ตัวชุดเดียวเหรอ
ใช่ส่วนมาก2 ตัว
โอ้โฮ 2ตัวชุดเดียว 11 งวด
ป๊าด14 เม็ดเดียวเลยนะงวดนี้
โอ้ งวดนี้ 14 ชุดเดียว
เม็ดเดียว
14 เม็ดเดียวนะครับผม โอ้โฮ
พ่อทำฝันแม่นนะครับ
ยอดมากนะครับ
บู้ชื่อนี้เจ้ามือย่านเลยได้นี่พ่อแม่นบ่
ใช่เขากลัว